สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกับบรรยากาศของโรงสีแดงค่ะ โรงสีแดงนะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สิบสาม ถนนนครนอก ริมทะเลสาบสงขลา ชื่อโรงสีหับโห้หิ้น ผู้คนชอบเรียกว่าโรงสีแดงค่ะ เพราะว่าทั้งอาคารเนี่ยทาด้วยสีแดง โดยมีรองอำมาตย์ตรีขึ้นราชกิจกาลี หรือว่าจุนเลี่ยงลิ้มสวพฤกษ์เป็นผู้เปิดกิจการค่ะ เรื่องน่ารู้ หับโห้หิ้นเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน หมายถึงความสามัคคี ความกลมเกลียว และความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง ปัจจุบันนะคะ คุณรังสีรัตนปาการเนี่ยเป็นเจ้าของโรงสีแดงรุ่นที่สามค่ะ และประธานภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนาให้โรงสีแดงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต เป็นอุทยานการเรียนรู้นครสงขลา และยังเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมของชุมชนมากมายค่ะ